สวัสดีค่ะ แซ่บนัวครัวอีสานมาแล้วพี่น้องจ๋ามาแล้วมาแล้วมื้อนี้ยายนางมีแนวกินมาฝากพี่ฝากน้องก็คือ ปูนานึ่งว่าซ่าพี่น้องจ๋าปูนาไปขุดมาเองเนาะจ้ะพี่น้อง กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆแต่ก่อนสิกินยายนางก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้ะที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ มามาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินนำกันบ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าปูนายายนางไปขุดเองจ้ะพี่น้อง ขุดก็บ่ยากปานใดดอกแต่ว่ามันแดดเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าแล้วก็เพิ่นก็ดินแก่นนิดนึงเนาะจ้ะ พู้นเพิ่นก็สิมีไขมันเนาะจ้ะพี่น้องมีไข่มีน้ำมันเนาะจ้ะพี่น้องพู้น แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องจ๋าก็สิเอาส่วนนี้ออกก่อนเนาะจ้ะพู้น มามาพี่น้อง แซ่บๆกรอบกรุบๆน้ำจิ้มก็โอ้โฮเบิ่งแนมเห็นบ่เนาะจ้ะกินเบิดกระดูกกระเดี่ยวนี่ก็ได้เนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเพิ่นกรอบแซ่บเด้อล่ะพี่น้องจ๋าส่วนนี้เสียดายพี่น้องจ๋า เอาส่วนนี้เพิ่นออกจ้ะพี่น้อง นี่เนาะ โอ้ มันขนาดพี่น้องจ๋า เบิ่งสิลองกินเบิดกระดองมันเบิ่งพี่น้องจ๋า ได้อยู่พี่น้อง แต่ว่ามันหยาบนิดนึงเนาะจ้ะ ตัวใดมันใหญ่ยายนางก็เอามานึ่งสู่พ่อแม่พี่น้องกินนี่จ้ะพี่น้อง ตัวใดมันขนาดไซส์ขนาดเล็กยายนางก็สิเอาเฮ็ดเป็นอ่อมปูนะจ๊ะพี่น้อง สู่พ่อแม่พี่น้องกินอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะ เริ่มเผ็ดแล้วพี่น้องจ๋า ขาเพิ่นก็หลุดง่ายง่ายเลยพี่น้อง จับนี่ก็หลุดปอแปะปอแปะออกโลด เผ็ดบักอย่างคักน้ำจิ้มพี่น้อง บางหม่องไปขุดดินเพิ่นก็แข็งแข็งพี่น้อง แล้วก็มีหินนำเนาะจ้ะ เผ็ดคักหลายจ้ะพี่น้อง ขากะหลุดออกง่ายง่ายพี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายนางพาพี่พาน้องกินปูนานึ่งก็ขอจบไปแต่เพียงแค่นี้เนาะจ้า แซ่บหลายเผ็ดหลาย ก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายหลายเด้อจ้าที่แวะเข้ามาให้กำลังใจ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแหน่เด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะจ้าเนาะ สวัสดีค่ะ